ไปหายามอากับกระแตพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิได้จักโตมาตั้งแต่เช้ามื้อนี้ หลายเดือนแล้วบ่ได้มาใส่ให้เบิ่งเดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง สิมายามให้เบิ่ง ได้ละหนึ่งโตพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อนี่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  กบเอา โอ้ยถึกหนู เบิ่งหน้าคนยามดูพุ่น ต้นบึ้ม ปินมาให้เบิ่งแหน่ เออยกมาให้เบิ่งแหน่แกะโลด น่ะตกบึ้ม ได้หนึ่งตัว
ยังมีแค่นอน
โอเค หางไว้หางไว้ เดี๋ยวก็ไปลุ้นตัวต่อไปอีก ยุงมาให้เบิ่งอีกบานหนึ่ง อย่าบังหน้าตัวเองที่จะเบิ่งหน้าตัวเอง อืม ดีดีดี
ดูนี่มีลูกอะไรนี่
ได้หางมัน แต่ใช่
มันบ่อยู่ห้างแล้วเดี๋ยวนี้หนู ตัวนี้บ่ถึก นี่นี่นี่ ใส่สู้
เว้ยใช้ช่วงมันจะขึ้น ก็นั่นแหละ
สิใส่ให้เบิ่งเก็บ บ่ได้ลงทุนหลายดอกหาเก็บเอาแต่หมากในโคกว่าใส่
โอ้ผ่ากับเขาครับนี่ พันหมากก็บ่เขา แป๊บ
เออบ่ยอมมันก็อย่าเดี๋ยวมันสิบ่เที่ยว
มาเงาวิธีใส่
นี่
ถ้ามันถือก็ถือว่าเรียบร้อย
วิธีใส่ ทาทาทูทาทูทาทูหยั่วมัน มามันก็ติดกินมามันก็ถือกินมามันก็เข้าไปกินหมากปั๊บเนาะ
เรียบร้อย
อากับ เฮาเอิ้นว่าอากับ ถ้าคนไทยเอิ้นก็ว่ากับดัก
ระวังกับดัก
กับดักกับกระแต
ดักบ่าเลย ให้กลับ
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไปต่อไปต่อ
รู้ว่าน่ะ
ลุง
ถือจักโตเนาะมื้อนี้เด้ถืออีกแล้วถืออีกแล้วถืออีกแล้ว
ว่านทึกเนี่ย
เมื่อวานนี่ก็ถือคือกันได้อยู่นี่
ป้า มาไข่ห้ามโตนพี่น้องเอ้ยมาไข่ห้ามโตน
ห้ามผู้เว้า
เบิ่งใครห้ำ
ห้ามผู้เว้าอันโตนบ่สัตว์
ไข่ห้ามโตนไงเรียละ
ห้ำผู้เว้าให้ใหญ่
ห้ามมันห้ามนูบ่ทันถือกระแต
ทำมันบอกเรียกว่าห้ามนู
ถือแต่นู
โธ่
เงินห้ำโนห้ำโนยังคือเป็นอย่างนี้
ก็อย่างนู้น
โอ้ใหญ่อหลีหำมันนี่
ครบจะนั่งแต่ขนมปอก
โอ้คักแท้ๆได้บ่ได้ว่าท่านกินน้ำกลืนน้ำลายได้จังหน่อย
เบิ่งเบิ่ง
พูดหำใหญ่สำมอผู้ถือพูดอ่าเก็บเมียนห่างปลาอีกบืนมาเอาอีกเรียบร้อยนั่นแหละ
หืม
ไปไปรุ่นลังใหม่อีก
โอ้ยเป็นโอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไทยไทยเนาะ
เดี๋ยวกระทือ
โอ้ย
มามาผ่าน
มาจับกับมือเลย
โอ้ยถือกระแต
โอ้ได้หนูอีกเลยบ่แม่นกระแตสับ
ดินแดง
ได้หนูก็เอาแล้วเนาะพอบ่สิเที่ยวใครกว่าบ่ได้ใครกว่าบ่ได
ข้ายังไม่ได้โพไปซักเข้ามาได้ดิ
้นี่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 เอาปิดๆโธ่โอ้บ่เห็นหงแล้วเว้ยแดดได้หนูได้หนูได้หนูอีกคือเก่ามานี่มานี่มานี่นี่หนูหนูอีเลียนบ่แม่นหนูปลอมนั่นนี่
นู่นนี่ลูกอีตัวที่ทองแน่นอน